แซ่บอีหลีเด้ต้มนี่
ต้มแซ่บเครื่องในพี่น้อง
สุดยอดเลย
ครับ ครับ
ซดน้ำร้อนๆมีแรง
ตัวใหญ่เสือ ป้านหวาน
ก่อนเราไปอยู่อุบลเนาะ เราปลูกบักถั่วไว้ ดกดกพี่น้องกินนำก็บ่ทันจนได้ เอาไปแจกคนแถวนี้นะแจกแบบพี่น้องกินนำ
ดูมาตัวมันเห่าตาย
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้กลับมาพบ มาพ้อกันคือเก่ากับเขยอุบลคนกาฬสินธุ์มื้อนี้ผมกับน้องเบียร์สิพาพี่น้องมากินลาบขมต้มแซ่บ ลาบนี่สุกครับ
มื้อนี้กินสุกนะ
บ้านนี้มัน สุกนะ
มื้อนี้กินสุกแน่เด้อจ้า
กินสุกครับพี่น้องผักก็คือเก่าครับหลายหลายอย่างมาพี่น้องมากินนำกันครับ
พี่จ๋า กินข้าวจ้า
เฮ็ดลาบสุกเด้อครับอันนี้ เขา มาเศร้าเนาะเขาฮ้อน <laughs> เขาพอดีมื้อนี้ โอ้พี่น้อง ครับ
สดตุ่มกันเนี่ยจักบาท แซ่บแห้ง
สุดยอด
<laughs>
สุดยอดป่ะ
ของขวัญก็ริบบินเล่นข้างๆ
<laughs>
พูดอะไรคะลูก <laughs> คุยอะไรกัน
พี่น้อง หอมเนี่ย
<laughs>
บักถั่วยายซื้อ หวานหวาน
ก่อนเราไปอยู่อุบลเนาะ เราปลูกบักถั่วไว้ <laughs> ดกดกพี่น้องกินนำก็บ่ทันจนได้ เอาไปแจกคนแถวนี้นะแจกแบบพี่น้องกินนำ
ดูว่าต้นมันเฒ่าตาย
แซ่บอีหลีเด้ต้มนี่
ต้มแซ่บเครื่องในพี่น้อง
สุดยอดเลย
ครับ ครับ
ซดน้ำร้อนๆมีแรง มีพี่น้องว่า คือบ่เห็นหนุ่ยกินมะระขี้นกเลย มันหาซื้อยากจ้ะสั่งไว้มันก็บ่ค่อยมี อำเภอเราเนาะ บ่มีเลยแหม
บอกเพิ่นอยู่ครับมีเอามาให้เด้อ
ยังคิดอยู่ว่าเอ้อเราสิเฮ็ดจั่งใดน้อสิได้มะระขี้นกหนุ่ยอยากกินนะเพิ่นมักกิน
เด็กจะกินหน่อย บักลิ้นไหมบักลิ้นฟ้านะครับแท่ง
ป้าเบียร์ถ่ายคลิปอยู่นะคะ
โอ้ยแซ่บแซ่บ
บรรยากาศดีจังมื้อนี้
ดีครับมื้อนี้แน่นอนเลย
บ่ตกเนาะ <laughs> ฝน <laughs> ฝนตกมันก็ดีอีกแบบนึงดีตรงที่ เย็น เนาะ
พี่น้องเพิ่นว่า อยากเห็นบรรยากาศ อยู่นำบ้าน อยากเห็นตัวบ้าน บ้านก็สร้างบ้านแล้วครับพี่น้อง
บ้านน่ะสร้างแล้วเหลือแต่รั้ว
บ่ได้เฮ็ดวิธีทำให้เพิ่นเบิ่ง
อืม อืม เสียงคนหน่อย ตื่น อืม อืม
ดิบินแดนมา เพื่อของขวัญมันนะ
แล่นไปเบิ่งน้อง เพิ่นฮักน้องจ้ะแพงน้องคือหยัง
คำกันนะแซ่บๆครับ
อืม ลองข้อดีขนาด
คันกินลาบสุกนี่ต้องมี ลาบขมลาบแซ่บต้มลาบขมต้มแซ่บเนาะ
อืม
ไม่สวยเลย
มักคัก <laughs> อืม
สุดยอด
เล่นกันอยู่สองคนอมอม
นะคะ
พ่อแม่เพิ่นไปเที่ยว <laughs> ใครกินข้าวกับลุงมา กินข้าวกับลุงไหม ดินกัน
กินแล้ว กินหนูกินข้าวกับไก่ทอดค่ะ
เด็กหน่อยกับดิน เป็นเรื่องธรรมชาติเข้ากันครับ <laughs> อย่าให้เพิ่นอย่าให้เบียร์ให้เพิ่นเบิ่งเล่นเนาะ
<laughs>
น่ารัก
ไหว <laughs>
ส่วนไอ้หัดปั่นจักรยาน <laughs>
แต่กี้ บ้านอยู่ข้างหนทางบ่กล้าให้เพิ่นปั่นจ้ะ ย้านร่วงออกถนน พอเขามาสร้างบ้านข้างในก็เลยซื้อมาให้เพิ่นหัดปั่น ครับ
เขาสองคนพี่น้อง <coughs> แม่นอยู่บ่
บ่ล่ะมันก็บ่ได้เต็มกระติกปานนั้นเจ้าก็เว้าไป
<laughs>
โอ๊ย
หยอกพี่น้องครับ <laughs> หยอกพี่น้องซื้อเลยครับผม <coughs>
<laughs> เว้าเป็นตาเพิ่นตกใจแท้เว้ย <laughs>
คือหยัง
แซ่บบ่ได้กินโดนละต้ม บ่ได้กินโดนละจ้ะ
เขาท่าเนาะ
อืม
เขาท่าเป็นเรือพี่น้อง
อืม โอ้แซ่บแฮง อืม ถูกต้องเลย
สกินหยังสกินยันเขาเบิดก่อนหรือสกินหยัง
<laughs> อืม กระเทียม อืม กัดเข้าไปเลย
ครับพี่น้อง
ครับ อืม โอ้ยแซ่บ อ่ะ
สุดประยุทธ์ครับ
เป็นไง
อิ่ม
<laughs> อิ่มอิ่มจริงได้ถ้วยบักใหญ่หนึ่งต้ม
สำหรับคลิปนี้นะครับเด้อ
อะไรลูก
สำหรับพี่น้องที่กำลังรับชมรับฟังอยู่นะครับเนาะถ้าถูกใจ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมทั้งสองด้วยครับเด้อผิดพลาดประการใดขออภัยครับ มื้อนี้ผมสองคนขอลาไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ